สรุปผลงานครับ พ้อสองจุ่มสองหมู่เต็มกะต่าเลย พ้อเห็ดถ่านหมู่เดียวเต็มกะต่าเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่าแถวบ้านครับ
มาเลาะป่าแถวบ้านเนาะ
เลาะมาลุ้นนำกันครับ ป่าเห็ดรวม สิหมานบ่มื้อนี้ ตุ่มไข่ขาวครับ แล้วก็ปวกขาวขาขนครับ สี่ดอก
ฝนตกเนาะเมื่อคืน
พ้อตุ่มกำลังงามเลยครับ ไข่เขียว ตรงนี้บานมาหน่อย คู่หนึ่งเปิงเซิงเลยครับ ขาสวยๆ ตอนนี้สี่บานแล้วครับ มีสอง นี่อีกนะ มีสองบานอีกแล้วครับ อยู่บ่ไกลกัน เห็ดหมู่เดียวแล้วครับนี่ บานใหญ่เปิงเซิงเลย ตุ่มนี้งามๆเลยครับ มีหมู่บ่เนาะ กำลังสวยเลย มีกอแนวหน่อยครับ
ดอกกำลังอวบ บานอ่อนๆ บ่มีหมู่หลายแท้ หมู่มันบ่ทันออกบ่ อุ้ย ตะเพ็ง ตะเพ็ง
ไรอะไร
พอแล้ว พอแล้ว
อุ้ย เห็ดไข่ขาวเป็น โอ้ ไข่เขียวเป็นหมู่เลยครับ ไข่เขียว ไข่เขียว เป็นหมู่เลยตัวนี้อุ้ย บานแน่จูมแน่บานหลายกว่า อู้สิเป็น20พุ่นตัวนี้20เทิร์นครับ พุ่น บานหลายกว่าจูม หมู่บ้านกำลังงามจริง เอาลุยเลยครับ เริ่มบาน ฝนนำ จูมแน่บานแน่ปนกันไปครับ ตัวก้อนดอกหลังหมู่เดียวกัน20กว่าพุ่น นี่6-7ดอกใส่บานครับ บานแน่จุ่มแน่
ถึงเอาไม้แตก
กำลังแข็งงามๆนะครับบานก่อนที่แกงแล้วนี่ ที่4ครับ จุ่มนี่4 5 6 7 1 7จุดนี้4ดอกสวยๆ ฝนมันกระตกดีครับ พี่น้องที่ว่านเขามันกระตกมากวน <laughs> กำลังเล็งว่านกัน เกือบสิแล้ว เหลือน้อย พวกที่เหลือบ่ทันว่านน้อยกว่าพวกว่านแล้วครับ อ่ะ ดอกนี้ใหญ่
สองดอก
ๆว่ามีลูกคนนำดอกจุ่มตั้งแต่ แตก
สามโอ้ยแตก
สองตุ่มกำลังงามครับ เหลืออีกสอง ดอกสุดท้ายครับ มาอีกแล้วครับ มาพอบางนี้เป็น10ลุยเลยญาติอู้ยแต่ดอกใหญ่ๆอู้ยขา
ขา
ขายาวครับ หมองนี้10กว่า สิได้จักดอกครับ เถาก็มี อุ้ย หอมกลุ่มเลยครับ สาม พุ้น ทางพุ้นห้าครับ เอา ลุยเลย 10 เทื่อนอยู่ครับ มา ญาติบ่เห็นดอกตูม
ไหน
ตั้งงามๆ อีกสองดอกครับ
คนก็หลายเนาะ เพิ่นหลั่งเข้ามาหลายๆ ล่ะ
ถ้าติดดอกสวยๆ สีอมเหลืองงามครับ หอมนำ ตูมน้อยสองครับ อี ทั้งปีเถา
หมด
ทั้งปีเถาหมด ทั้งนี้สี่ดอกครับ ดอกนั้นได้บ่
ได้ งาม
ได้ เอาได้อยู่ดอกหนึ่ง สี่ดอกเถา นี่ก็เหลือครึ่งดอกครับ เจ้าของป่าเพิ่นกิน ทั้งพี้ก็เถาแล้ว เมื่อวานบ่ได้มาเนาะครับ เมื่อวานไปพาพี่น้องไปป่าคันนา ก่อนพาพี่น้องมาเลาะป่าไว้กัน กลับมาเพิ่นก็เถา ซุมหมู่เพิ่นบ่เห็น หม่องนี้ก็เถาอีกแล้วครับ อุ้ย แต่ยังได้อยู่ เพิ่นเมื่อวานนี่ อุ้ย สุดยอด เมื่อวานปะไปปะยางไก่เมื่อวาน ปล่อยเพิ่นบาน หมู่เพิ่นก็มาหลายอยู่เด้ครับ แต่เพิ่นบ่เห็น ก็เขาว่าเห็ดไข่ เห็ดยายอาด นี่ดอกอีกดอกบักใหญ่ครับ เห็ดไข่เห็ดมัน เมื่อวานบ่มาเพิ่นก็ยังถ่าอยู่
ถ่าใหม่
เหลืออีกดอกหนึ่งครับ มา ดอกนี้สวยๆ ครับ ดอกใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อร่า นี่มีน้องเพิ่นนำสองตูมสวยๆ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นดันใบไม้ขึ้น มื้อนี้ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอกงาม
เก็บกับทีมงานมื้อนั้นยังได้เปิดแหน่อยู่ ดอกกำลังเพิ่นออกมื้อแรกกันเนาะมื้อนั้น
นึ่งกะแซ่บเด้นี่
นึ่งกะแซ่บ แกงกะแซ่บ แนวน้อย
แนวน้อย มันอ่อน
มีน้ำใหญ่ แล้วก็มีทานเลือดอีก ทานเลือดบายเพิ่นก็สิเป็นเลือดเนาะครับ หลายไปทั้ง
หลายคัก
หลาย
เอา ทางนี้ก่อน
หัวเข่าดอกนึง เริ่มจากหัวเข่ามา แนวใหญ่เพิ่นก็ออกหมู่ใหญ่คือกัน แนวใหญ่เหลือกะตาอยู่ เก็บเต็มตาเนี่ย โอ้ เต็มตาไว้แนวใหญ่ เพิ่นดอกใหญ่ แนวน้อยก็ออกหมู่ใหญ่ มื้อนั้นเก็บกับทีมงานได้เก็บกันทุกคน เกือบเต็มตา หมู่เดียว หมู่เดียวแต่ละคนเกือบเต็มกะตาแล้ว ไปงามใหม่ มื้อนั้นเพิ่นออกใหม่ สุดคิงเพิ่นก็บ่ดำง่ายเด้มื้อนั้น เพิ่นกำลังอ่อนกำลังอัว
นี่ก็อ่อน เพิ่นออกใหม่ เพิ่นออกหมู่ใหม่มาอีก
ท้องขาวเพิ่นก็โอเค ลงบ่ยากดอกเห็ดถ่าน แก่ท้องเพิ่นดำเลยแหละ ขาลายครับ ดอกอยู่นำเห็ดถ่าน ดอกลายยาวเลย ดอกนึง ดอกนึงหรือสอง ใส่ใบใหม่ ดอกนึง เอาตาก่อน ต้องมาทางหลัง กำลังงามๆ เลย ลุ้นไปนำกันครับ <laughs> หมู่เดียวเต็มตาบ่นี่
เต็มแท้
นี่ครับ ต้นไม้ต้องขึ้นตรงนี้ เฮ้ย ดอก แนวหน่อยดอกงามครับ เห็นบ่ครับ ต้นไม้เพิ่น ดอกหนึ่ง มากับทีมงานบุรีรัมย์มื้อนั้นเก็บม่วนคักเลยครับ
ออกหลายนำเนาะ
ออกหลายนำ มื้อนั้นเพิ่นออกมื้อแรกเด้ มื้อนั้น พี่กับพี่สองดอก ได้เก็บกันทุกคน มื้อนั้นคนแปดคนเนาะ
แม่น
เก็บกันทุกคน นี่อยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้เพิ่งๆ แม่นเลยแหละ นี่ อยู่หน้ากล้องนี่ ใบไม้เพิ่งๆ แม่นเลย
ค่ะ
ของเครือ
ของเครือ
มาถือกระตามานำ ดอกกำลังสวยๆ กำลังแกงกำลังนึ่งเลยครับ ดอกนึงเห็นขาวๆ อยู่
โอ้ มันดอกงาม
ดอกนึงฝากกระตา เดี๋ยวเก็บยาวเลยครับ เฮ้ย เอา ได้ครึ่งตาแล้วเด้อครับนะ เป็นเงาๆ เลยครับ หม่องนี้ เป็นเงา เป็นเงา เงานี่สี่ดอกครับ นี่สอง เงานี่สอง พุ้น ทางพุ้นก็เป็นเงาเป็นคู่อยู่พุ้นครับ พุ้น จุ่มนี่ห้า หก เพิ่นท้องมันสีดำ หลังเพิ่นดำก่อน
โอ้ เอาเกลือ
หลังเพิ่นสิเริ่มเปลี่ยนสี เฮ้ย เฮ็ดได้ออกหมู่ใหญ่แฮง
จะงามเนาะ
อลังการงานเห็ดถ่าน คักเลยพี่น้อง มันเนาะ แม่นหมด นี่ ข้ามไปบางหนึ่ง ข้ามไปบางหนึ่งก็แม่นเลย ที่ครูเก็บอยู่ใต้มือน่ะ เออ นี่โน่นๆ นั่น แม่นเด้น่ะ ดอกใหญ่เด้น่ะ
เอาไปบ่หมด เก็บหมดนี่เอาไปบ่ได้เลยแหละพี่น้อง
เบิ่งเอาพี่น้อง เป็นดำๆ อยู่ <laughs> คันที่ว่าเป็นขาวๆ กับเห็ดถ่านกันเป็นดำๆ จากหลังกะตา เป็นคู่เป็นคู่ก็มีครับ อุ้ย เหลือตาแท้ อย่าว่าแต่เต็มตาเถอะ <laughs> เกือบเต็มตาแล้วครับ เหลือตาแท้
เอาไปบ่หมด เอา หลายคัก พี่น้อง ไหนสิมาเอาก็มาเอาเด้อ ป่าบ้านหนองบัวเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาเลย ทางแก้มลิง
ขจรหน่อย เขาขจร
ขจร
ไหลยาวมาเลย โอ้ย ใบไม้ ตั้งพีซี โอ้ย กำลังอ่อนๆ เลย
กำลังแคบเลยแหละ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ดอกหนึ่ง นี่
ไอ้ ตาเนาะ
ตาเป็นตาผัวใหญ่นั่นแหละ กำลังอ่อนๆ เลย สี่ดอก ยังต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ยังไม่หมดยังต่อเนื่องเรื่อยๆ ต้นฝากต้นใหม่ไปพุ่น เกือบแล้วครับเกือบเต็มตาแล้ว เกือบเต็มตะกร้าแล้ว ดอก สอง ฝากตาก็มีนู่น
ไอ้ ตาเอ้ยตา ตามากินผัวยาย
ผึ้งหวานครับ
อีหมูเนาะ
หมูมันเป็นเห็ดถ่าน
ปาดกระบอกเขา
หมูคนละทั้งผิด ตัวนี้เห็ดถ่าน ข้างใน3ดอก ยับไปตรงนี้3ดอกไง
นี่ดอกงามค่ะ พี่
อยู่ใต้กล่องนี่เองสองดอกงาม
อุ้ยดอกงาม
มองนี่เป็นเงาเลยครับผึ้งหวาน เงานี่4ดอก เต็มหมดนี่6ดอกครับ ผึ้งคามดอกงามๆ ขายาวๆ ครับ เสียงหักดังเปาะ เหลืองอร่าม สวยๆ เลยครับ ผึ้งคาม ตุ่มน้อยแล้วน้อย มื้ออื่น มื้ออื่นก็ใหญ่ดอกนั่น อุ้ย ผึ้งหวานมาออกอยู่นำกัน ดอกนี้งามคักเลยครับ อุ้ย กำลังงามเลย ผึ้งหวาน ผึ้งขาว สองดอกงามๆ สวยๆ ถ่านครับ เห็ดถ่าน ชื่อถ่านแต่ขาวน่ากิน ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อุ้ย สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ พ้อเห็ดถ่านหมู่เดียวเต็มกะต่าเลย หางของเก็บกับเอฟซีบุรีรัมย์มื้อนั้นครับ นี่เห็ดไข่พ้อสองจุ่มสองหมู่ ขนาดเฒ่าแน่
ก็มาพ้อเห็ดเผิ้งนำเนี่ยเนาะ
พ้อเห็ดเผิ้งคาม
เผิ้งหวาน เผิ้งบักอึ
เดี๋ยวถือว่าหมานอยู่ครับ
ปนกันเล็กน้อยจ้ะ
ได้สองกะต่าเลยมื้อนี้
หมานๆ เลยพี่น้อง
เห็ดถ่านหมู่ หางหมู่
เห็ดถ่านน้อยกินแซ่บเด้อ
ครับ ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม
ฝนมาแฮง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ